เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ๆจะอยู่ที่ไหนภาคไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถกับอ้อได้ค่ะนะคะซื้อได้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะยินดีบริการนะคะ โอเค ไปคันแรก นะคะจะเป็นคันนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Stormtrak นะคะตัวขับ4นะตัวนี้ขับ4ค่ะนะคะสีขาวใส่ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะใส่ชุดแต่งวิกเตอร์แล้วก็ เล่นเฉดสีเป็นดำเงานะคะเป็นรถสีขาวตัดเฉดสีดำเงาหล่อมากค่ะพี่ๆค่ะหล่อมาก เขาขออยู่ข้างๆนะ <laughs> ด้านบนนะคะติดตั้งเป็นสกู๊ป <laughs> ด้านบนติดตั้งเป็นสกู๊ปเหมือนแรปเตอร์นะคะตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มได้ลูกค้าชอบมากเลยนะคะลูกค้าอ้อก็พี่แขกเนาะก็ที่กำลังแต่งรถอยู่ก็ติดแบบนี้นะคะหลายคันอยู่นะคะลูกค้าชอบ เนาะชุดแต่งวิกเตอร์ของเราเนี่ยนะคะมันจะมีตัวกระจังหน้า ตัวกันชนด้านล่างแล้วก็ซุ้มล้อแล้วก็กาบข้างนะคะที่เป็นเซตของวิกเตอร์เนาะ คันนี้ค่ะนะคะกระจังหน้าของเขานี่ค่ะตั้งแต่ตัวนี้เลย นะคะไฟ LED 2ดวงตรงนี้ยาวตรงนี้เลยนะคะกระจังหน้าของเขาจะเป็นลักษณะพิเศษหน่อยนะคะจะเป็นซี่ๆแบบนี้นะใหญ่ๆแบบนี้เลยเท่มากค่ะพี่แล้วก็ทำเป็นสีดำเงาด้วยนะคะชุดครอบไฟคู่หน้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะพี่นะว่าเราจะใส่เป็นสีดำด้านหรือดำเงาแต่ว่าคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะทั้งเซตเนี่ยจะเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะคะกันชนด้านล่างค่ะพี่นะคะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยพี่เห็นมุมตรงนี้ไหม นะคะวิ่งยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยค่ะทำเป็นสี two-tone ค่ะก็คือสีขาวตัดกับสีดำนะคะมาพร้อมกับลิ้นด้านล่างนี่ ลิ้นด้านล่างที่เป็นสีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นของตัววิก ตัว Storm นะคะ นี่ ด้านล่างจะมีสัญลักษณ์วิกเตอร์มาค่ะ นะคะสัญลักษณ์วิกเตอร์มาให้ในชุดกันชนเลยนะคะตรงไหนมีเซ็นเซอร์นะคะ ช่างเขาจะ built-in กลับเข้าไปให้ตามจุดปกติเลยค่ะนะคะทุกจุดมีเหมือนเดิมทุกจุดเลยค่ะ Adaptive Cruise Control นะคะเซ็นเซอร์มีมาให้ตำแหน่งเดิมนะคะไม่ได้เคลื่อนย้ายของเขาเนาะเนี่ยกล้องค่ะก็อยู่ที่เดิมเลยนะคะกล้องหน้ารถเนาะ กล้อง360องศานั่นเองค่ะนะคะก็อยู่ตำแหน่งเดิม นะคะตรงนี้เลยไฟสปอร์ต3จุดค่ะนะมีมาให้ในเซตเลยนะคะสวยๆนะ ในส่วนของด้านข้าง นะคะในส่วนของด้านข้างเขาก็จะมีซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อของวิกเตอร์เนี่ยจะไม่ใช่ทรงกลมนะคะพี่ๆค่ะมันจะเป็นทรงแบบนี้ โค้งๆใหญ่ๆแบบนี้ติดเข้าไปแล้วให้อารมณ์ คันใหญ่คันกว้างซุ้มล้อกว้างนะให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะคันใหญ่คันโตพี่เนาะเนี่ย นะคะติดตั้งเข้าไปจะเป็นแบบนี้เลยคันนี้เนี่ย ปรับความสูงใหม่นะคะยกสูงขึ้น2นิ้วนะคะยกสูงขึ้น2นิ้วแล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่นะคะพี่ค่ะใส่เป็นปีกนกของ YONG สีแดงนะคะถ้าเกิดว่ารถเรายกค่ะพี่เราต้องเปลี่ยนปีกนกด้วยนะเพื่อที่จะให้ช่วย support ในส่วนของช่วงล่างเซ็ตล้ออะไรพวกนี้ค่ะพี่นะคะให้ใช้งานได้อย่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะคะคันนี้ค่ะนะคะปรับล้อใหม่นะคะเปลี่ยนใหม่เลยใส่เป็นแม็กแวมไพร์ขอบ20นะคะนี่ เป็นแม็กแวมไพร์ขอบ20นะคะสวยมากนะคะสีดำแล้วก็ออฟเซ็ตลึกด้วยถามว่าล้นไหมคันนี้ล้นค่ะนะคะซีรีส์ยาง33คูณ 12.5 R20 ค่ะนะคะดูความล้นด้านหลัง นี่นิดหน่อย นะคะความล้นนิดหน่อย Stormtrak เขาจะมีสัญลักษณ์ Stormtrak มาให้ที่ประตูนะคะมีมาให้อยู่แล้วเนาะ ชุดครอบดำต่างๆเนี่ยเล่นเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกันสาดเอ่ยนะคะบอรองมือจับ นะคะคือถ้วยกันรอยตรงนี้ นะคะ เซตนี้ก็เป็นสีดำเงานะคะนี่ สวยมาก รุ่น Stormtrak เขาจะมีราวหลังคาชิ้นใหญ่ๆด้านบนมาให้ซึ่งราวหลังคาตัวนี้สามารถเปิดพาดไปเป็น rack หลังคาได้นะคะมีเฉพาะในรุ่น Stormtrak นะคะแล้วก็ roll bar ด้านหลังของเขาค่ะพี่ๆค่ะตรงนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้สามารถเลื่อนมาอยู่ตรงนี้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 ได้นะคะเลื่อนระดับได้นะคะบันไดด้านข้างมีมาให้ค่ะพี่ บันไดด้านข้างตัวรถมีมาให้นะคะกันชนด้านท้ายเดิมๆค่ะ นะคะพร้อมกับตัวอะคริลิกเลนเจอร์ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะเป็นตัวสีดำเงานะคะแล้วก็ชุดครอบไฟท้ายก็เป็นดำเงาเหมือนกัน นะคะ ไปเดี๋ยวน้องพาไปดูภายในกัน นะคะ เดี๋ยวน้องพาไปดูภายในตัวรถ มา ภายในตัวรถของ Stormtrak กันค่ะคันนี้เตรียมส่งมอบนะคะ Stormtrak เนี่ยภายในตัวรถของเขาจะ เดินด้ายเป็นสีแดงนะคะ กดแฟลชก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Wildtrak พี่ตรงนี้เขาจะเดินด้ายเป็นสีส้มใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Stormtrak เนี่ยเขาจะเล่นเป็นเฉดสีแดงเลยนะคะเดินด้ายสีแดงสัญลักษณ์สีแดงนะคะหน้าจอเป็นระบบสัมผัสค่ะหน้าจอ Sync 4A ขนาด12 นิ้วนะคะชิ้นหน้าจอใหญ่ๆเลยเป็นระบบสัมผัส Air Auto ด้วยนะคะ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้นะคะแล้วก็ด้านล่างเขาจะมีแท่นเสียบ สายชาร์จมีช่องเสียบสายชาร์จให้2ช่องแล้วก็แท่นชาร์จ wireless charger ตรงนี้ นะคะสามารถเสียบสายวางโทรศัพท์ลงไปแล้วชาร์จให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะนะคะเขาเรียกว่าแท่นชาร์จ wireless charger เนาะ เดี๋ยวน้องพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวน้องพาไปดูฝั่งนู้นอุ้ยมีพี่เปิ้ลอยู่ <laughs> นะคะไปไม่ได้อ่ะขึ้นฝั่งนี้แล้วกันนะคะเนี่ยเขามีไฟ ambient ด้วยพี่นะคะพี่เห็นไฟสีฟ้าๆไหมเนี่ยนะคะ มีไฟ ambient ให้สวยๆเลย นะคะแท่นชาร์จ wireless charger มาให้แล้วก็เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะพี่นะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้า10 speed นะสวยๆเดินด้ายสีแดงให้แบบนี้เลยเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็รถคันนี้มีระบบถอยจอดนะคะให้อัตโนมัติเลยจอดให้อัตโนมัตินะคะ เนี่ยมีระบบจอดให้อัตโนมัติแบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นะคะตรงนี้จะเป็นปุ่มนะคะ Follow for High ขับ2ขับ4สามารถปรับโหมดการขับขี่นะคะเลือกโหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ดูพวงมาลัยของเขาพวงมาลัย multifunction มีระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะสามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะได้จากพวงมาลัยได้ด้วยรับสายวางสายได้นะคะพวงมาลัยเนี่ยปรับได้4ทิศทางนะดึงลงดึงขึ้นนะคะผลักเข้าดึงออกได้นะคะ นี่ สวยงามมากๆส่วนเบาะนะเบาะจะเดินได้สีแดงแบบนี้ค่ะพี่ นะคะเป็นเบาะสปอร์ตทรงสวยๆเลยแล้วก็ปรับไฟฟ้าปรับด้วยไฟฟ้านะเนี่ย นะคะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะปรับขึ้นปรับลงนะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือภายในตัวรถนะคะเตรียมส่งมอบแล้วค่ะ นะคะนี่ เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ พี่บอลบอกว่าวันนี้เซลล์น่ารักมากๆค่ะขอบคุณค่ะ นะคะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะนี่ไง roll bar พี่เขาปรับแล้วพี่ทีมเซลล์เขาย้ายจากด้านหน้าไปอยู่ด้านหลัง นะคะตรงนี้ก็สามารถ เคลื่อนย้ายได้นะคะตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นแล้วก็พับลงได้นะพี่นะ นะคะนี่ไงพี่เขาเลื่อน นะคะ นี่สามารถเลื่อนมันจะมีล็อกให้อยู่เป็นล็อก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 อยู่นะคะ สามารถเลื่อนได้ตัวนี้มีเฉพาะรุ่น Stormtrak นะคะ อันนี้เป็นเอเวอเรสต์ค่ะพี่ เอเวอเรสต์ไทเทเนียมขับ2แต่งหน้า Raptor นะคะตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์แต่งหน้า Raptor ค่ะนะคะกระจังหน้า Raptor กันชนหน้า Raptor เปลี่ยนเซ็ตล้อใหม่ นะคะล้นนิดนึงเป็นทรง Raptor เลยนะคะหล่อๆเลย นะคะสวยมากตัวนี้สีเทาดำ นะคะสวยอลังการงานสร้าง มากๆไป เดี๋ยวพาไปดูกระบะอีกหนึ่งคันแล้วกันค่ะพี่ นะคะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะพี่เนาะ กระบะด้านหลังเนี่ยจะเป็นชุดเหล็กนะ คะพี่ทีมชุดเหล็กมาดูกันค่ะพี่ค่ะคันนี้จะเป็นชุดเหล็กหล่อมาก ใส่ชุดเหล็ก Hamer นะคะใส่ชุดเหล็ก Hamer รอบคันสีแดง พี่นาน้องเดินเข้าไปได้ไหม ขาว ตัดดำแดง สวยอยู่นะ สวยเลยนะคะคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตค่ะพี่ๆคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะนี่ นะคะ4ประตูสปอร์ตสีขาวเกียร์ออโต้ราคา 974,000 บาทไม่รวมชุดแต่งนะคะคันนี้ยกสูง2นิ้วค่ะนะคะยกสูงขึ้น2นิ้วแล้วก็ใส่แม็กขอบ20นะชุดแต่งทั้งหมดค่ะเน้นเป็นโทนสีดำแดงนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นกระจังหน้าที่มีไฟ aux lamp นะคะเหมือนตัว Stormtrak เลยนะตรงนี้ก็มีบริการแล้วนะคะเป็นกระจังหน้า FOD มีไฟ aux lamp นะคะให้ด้านข้างแล้วก็ มีไฟสปอร์ต3จุดให้ด้านบนนะคะติดอะคริลิกเรนเจอร์สีแดง ด้านบนนะคะใส่ชุดครอบไฟคู่หน้าเข้าไปนะคะแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยนะคะคันนี้จะใส่เป็นกันชนหน้าของ Hamer นะคะของ Hamer รุ่น Atlas นะคะรุ่น Atlas เนี่ยจะไม่เหมือนตัว King Series นะคะถ้าเกิด King Series เนี่ยเขาจะมีไฟลูกแก้ว2ดวงกลมๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Atlas เนี่ยนะคะไฟเลี้ยวของเขาจะเป็นแฉกแบบนี้นะคะแฉกยาวแบบนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะคะมีสัญลักษณ์ Hamer อยู่ตรงกลางแต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ของ Hamer เนี่ยเขามีห่วงลากจูงมาให้สองฝั่งซ้ายขวาเป็นสีแดงให้แบบนี้เหมือนกันค่ะนะคะมีมาให้ในเซตเลยนะ นี่ ด้านข้างใส่เป็นซุ้มล้อวาย นะคะใส่เป็นซุ้มล้อวายค่ะ นะคะทรงเหลี่ยมๆแล้วก็เปลี่ยนปีกนกใหม่ด้วยนะคะใส่เป็นปีกนกของ YONG นะคะแล้วก็ใส่ล้อแม็กแวมไพร์สีดำตัดขอบสีแดงขอบ20พร้อมยางโอตานิ33นะคะคันนี้คือ ไม่ล้นนะคะ เสมอซุ้มนะเพราะว่าซุ้มเขาใหญ่ค่ะพี่นะคะซุ้มใหญ่คันนี้เลยจะไม่ล้นนะคะจะไม่ล้นซุ้มนะ พอดีเลยค่ะนะคะในสองด้านข้าง ของคันนี้ค่ะบันไดข้างปรับเปลี่ยนใหม่ นะคะใส่บันไดข้างของ Hamer รุ่น Shadow ค่ะนี่งานเหล็กนะคะเป็นของ Hamer รุ่น Shadow ค่ะแล้วก็กาบด้านข้างของเขาค่ะพี่เป็นกาบของตัวพิเศษสำหรับตัว Ford Ranger เลยนะคะก็เป็นงานสีดำตัดขอบด้วยสีแดงตรงนี้ก็พี่ๆสามารถสั่งทำสีได้ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งตัดเฉดสีแดง นะคะนี่ เนาะสวยงามนะคะ สติกเกอร์นะคะนี่ ตามแบบตามลายที่ลูกค้าอยากได้เลยค่ะชอบแบบไหนจัดให้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ roll bar ด้านบนค่ะเป็น roll bar ของ Hamer นะคะรุ่น Night Fury ค่ะเป็นงานเหล็กแขนคู่นะคะแขนยาวๆแบบนี้เลยนะคะของ Hamer ใส่เข้าไปก็ลงตัวพอดีค่ะพี่นะคะเข้ากันเลยไฟเบรกมีมาให้นะคะเสริมด้านบนเนาะไฟเบรกของที่3นะคะในส่วนของด้านท้ายพี่นะคะใส่ชุดครอบไฟคู่ท้ายเข้าไปค่ะแล้วก็ แผ่นปิดท้าย Ford นะคะแผ่นใหญ่ๆแผ่นนี้ background ด้านหลังเป็นสีดำล้วนเลยค่ะอักษร Ford FOD ทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะแล้วก็ตัว Acrylic Ranger ด้านท้ายเนาะนี่ เลือกเป็นสีแดงค่ะนะคะเป็นสีแดงเพื่อที่จะให้เข้ากันกับเซตตัวด้านบน นะคะสีขาวใส่สีแดงก็ได้ค่ะพี่ใส่สีดำก็ได้สวย นะคะแล้วก็กันชนด้านท้ายเนี่ยเป็นของ Hamer นะคะเป็นกันชนด้านท้าย Hamer ค่ะรุ่น King Series เอ้ยไม่ใช่รุ่น MX 204นะคะเซตนี้เนี่ยเขาจะมีไฟถอย LED มีให้2จุดนะมีมาให้2จุดหัวลากจูงมีมาให้นะคะชิ้นใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ นะคะ ผ้ายางกันโคลนค่ะติดตั้งเป็นของ ARB ค่ะพี่สวยๆเลยนะคะลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะพี่พร้อมใช้งานนะคะพิเศษไปกว่านั้นค่ะลูกค้าสั่งติดตั้งท่อนะของ HKS ค่ะเป็นท่อคู่นะอันนี้นะคะเป็นท่อคู่ด้วยเนี่ยหนูจะพาดูเขาเดินงาน นี่ด้านล่าง นะคะ เดินงานสวยๆเลยนี่เป็นท่อคู่ใช้งานได้จริงนะคะเพิ่มแรงม้านะคะนี่ท่อใหญ่ๆเนี่ยเดินท่อสวยๆเลยเดี๋ยวพาดูมุมไกลๆนะคะ นี่เป็นท่อคู่ค่ะ นะคะใช้งานได้จริงนะคะไม่ใช่ท่อหลอกนะ เซตนี้ค่ะนะคะนี่ก็ท่อคู่ข้างบนก็คู่ <laughs> สวยมากค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะ4ประตูสปอร์ตเกียร์ออโต้ชุดแต่งเซตนี้ค่ะพี่ๆสามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะไม่จำเป็นว่าต้องแต่งเฉพาะสปอร์ตนะ XLS แต่งได้ค่ะพี่ XLT แต่งได้ค่ะนะคะ Wildtrak แต่งได้นะคะแต่งได้หมดเลยค่ะพี่ไม่ว่าพี่ๆจะเอารุ่นไหนมาแต่งก็สามารถแต่งได้นะใส่ชุดแต่งด้วยกันได้ทั้งหมดเลยค่ะนะเพราะว่า body เขาเป็น body เดียวกันเชสซีเดียวกันเนาะ นี่
ต้องบอกว่าฟังก์ชันของเรายังไม่หมด
นะคะ อลังการมาก นะคะอุ้ยหัวฟุยแล้ว หัวฟุยแล้วนะคะตกเย็นมาแล้วแบบนี้แหละนะคะนี่ อลังการมากนะคะ เดี๋ยวจะไปทำคลิปสั้นแล้วก็ถ่ายรูปไว้กับพี่ๆได้ดูกันด้วยเนาะเอาว่าพี่ๆหลายๆท่านน่าจะชอบแหละนะคะแต่งสไตล์นี้ขาวดำแดงนะคะน่าจะชอบกันเนาะ พี่ดารุณบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ นะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดหัวใจให้น้องด้วยเด้อ นะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูด้านหน้า นะ แป๊บหนึ่ง เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอไปกินน้ำ นะคะขอไปกินน้ำแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาทำคลิปนะให้กับพี่ๆได้ชมกันเนี่ยเหงื่อแตกละ นะคะเหงื่อออกแล้ว ได้อะไรทานกันพี่ๆนะกินข้าวกันหรือยัง น้องเดี๋ยวน้องไปสั่งข้าวว่าเมื่อกี้ว่าจะสั่งเซเว่นนะยังไม่ได้กดเลย นะคะเดี๋ยวไปสั่งข้าวก่อนขอเติมพลังกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอไว้พี่ได้ชมกันเนาะ ไปเดี๋ยวพาเดินไปดู ปาร์ตี้ด้านหน้า ปาร์ตี้วันเกิดด้านหน้า <laughs> อุ้ยมีเสียงเพลงเข้าไปไม่ได้ นะคะโอเคเดี๋ยวน้องขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะเดี๋ยวอาจเจอกันไลฟ์หน้าเนาะขออนุญาตไปกินข้าวเติมพลังก่อนเดี๋ยวกลับมาทำคลิป